สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คุณผู้ชมคะข้าวถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ และที่สำคัญถือเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยปีหนึ่งนับแสนล้านบาทค่ะ กรมการข้าวเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่มีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมพัฒนานะคะ เพื่อให้ข้าวไทยนั้นเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกและคนไทยด้วยกันเองนะคะ ในปีนี้ 2564 เรามีโครงการมีนโยบายอะไรใด ๆ บ้างนะคะ เพื่อจะพัฒนาข้าวไทยให้เป็นที่ยอมรับนะคะ ทั้งคนไทยด้วยกันเองและในระดับโลกนะคะ เพื่อให้รักษาคุณภาพและมาตรฐานเอาไว้ ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายท่านนะคะคงเคยได้ยินคำว่านาแปลงใหญ่ ซึ่งแน่นอนเวลาเราพูดถึงนาแปลงใหญ่เราจะนึกถึงกรมการข้าว ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญ และใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยนะคะ ในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมารวมกลุ่มเป็นนาแปลงใหญ่ แล้วสามารถสร้างผลผลิตที่เป็นข้าวดีและมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดได้ วันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรมการข้าวค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการข้าวนะคะ ท่านอาจชัยชาญเลี้ยงประยูรมาร่วมพูดคุยในประเด็นนี้กันค่ะ สวัสดีท่านอธิบดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ เรามาอยู่ถึงกรมการข้าวแล้ว หลายท่านอาจจะอยากทราบว่าจริง ๆ แล้วการรวมกันเป็นนาแปลงใหญ่ วัตถุประสงค์หลัก ๆ ของการรวมตัวกันเป็นนาแปลงใหญ่เพื่ออะไรยังไงคะท่านคะ
ครับผมเรียนอย่างนี้ครับการเกษตรของประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วก็มีทั้งการผลิตพืชสัตว์และประมง นะครับ แต่เดิมเลยก็คือก็มีการรวมตัว กันของพี่น้องเกษตรกรมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามภารกิจของส่วนราชการต่างๆหรือทุกภาคส่วนที่มุ่งเน้นจะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกร คราวนี้ในส่วนของงานส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยจริงๆก็มีสินค้าหลากหลายชนิด
ค่ะ
นะครับมีทั้ง พืชอื่นๆด้วยมีสัตว์ด้วยมีประมงด้วยแต่
ค่ะ
มาพูดถึงในเรื่องของงานส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ของกรมการข้าวซึ่งต้องรับผิดชอบในเรื่องของสินค้าข้าว
ค่ะ
หลักการก็คือ เรารวมกัน โดยพิจารณาเป็น3เรื่องหลักๆเหมือนกับทุกชนิดสินค้าก็คือ เรารวม พื้นที่
พื้นที่ของพี่น้องเกษตรกร
รวมพื้นที่ของเกษตรกรที่ทำนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรายึดตัวสินค้าเป็นหลัก
ค่ะ
สินค้าที่ว่านี่ก็คือสินค้าข้าว
ค่ะ
ข้าวเป็นหลักก็คือเอาพื้นที่ของเกษตรกรนะครับมารวมกันแล้วก็เอาเกษตรกรที่ทำนาข้าวมารวมกันภายใต้หลักเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยซึ่ง ตอนหลังเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าขั้นต่ำก็ต้องมีอย่างน้อย30ราย
ค่ะ
นะครับหรือไม่น้อยกว่า300ไร่
ค่ะ
นะครับ หลักการก็คือรวมคนพื้นที่สินค้าเข้าด้วยกันเนี่ย เพื่อให้เกิด ให้เกิดการดำเนินงาน 3 เรื่องหลักๆ ก็คือ 1 รวมกันผลิต นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับการผลิตก็ต้องมารวมกัน อันที่2ก็คือรวมกัน เพื่อการตลาด
ค่ะ
นะครับ ว่าด้วยการซื้อการขายทั้งหลาย แล้วก็สุดท้ายก็คือรวมกันบริหารจัดการ
ตั้งแต่ปี 2558 นะคะที่เริ่มดำเนินโครงการแบบนาแปลงใหญ่มา
นะครับ ครับ ครับ
จนไปถึงปี 2563 ที่ผ่านมาผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ของเราตอนนี้เรา มีเกษตรกรรวมตัวกันแล้วทั้งหมด
ค่ะ
3,086 แปลง
โอ้โฮเยอะเลยนะคะ
นะครับ ก็ถือว่า เยอะเยอะมาก เพราะว่า ถามว่าทำไมสัดส่วนของนาข้าวถึงเยอะ เนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยถ้าเป็นด้านการปลูกพืชเนี่ยจากการขึ้นทะเบียนของกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
ที่เรารับทราบเนี่ย เรามีประมาณ 8 ล้านครัวเรือน
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ ก็ เป็นข้าวสักประมาณใกล้ๆ 5 ล้านครัวเรือน ซึ่งถือว่า เกินครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พื้นที่การเกษตรเนี่ย ทั้งหมด ทั้งประเทศเนี่ยประมาณ 149 ล้านไร่ เป็นพื้นที่ทำนาประมาณ 60 ล้านไร่
คือเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของพื้นที่การเกษตรนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็เป็นชาวนาต้องพูดกันง่ายๆแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการอันนี้จึงเป็นหลักการที่ทางราชการแล้วก็ ภายใต้การดำเนินงานของรัฐบาลชุดนี้ก็มุ่งเน้นที่จะให้เรา
ค่ะ
รวมกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตสินค้าชนิดเดียวกันทำนาเหมือนกันมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะมารวมกันค่ะ
นะครับ มารวมกันเพื่อ ทำยังไงจะผลิตได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีตลาดรองรับมีอะไรพวกนี้ ซึ่งหลักการพวกนี้เราก็ทำงานมากันอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าขณะนี้การ จัดเกรด ของแปลงใหญ่เนี่ยเราก็มีการจัดเกรดทุกปี เริ่มมีการยกระดับความเข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้ก็ตัวเลขที่เราว่าไปเนี่ยตอนนี้ 3,086 เนี่ยก็ยังไม่นิ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีเกษตรกรที่มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นทุกปี
อย่างในปีนี้กรมการข้าวเองเรามีการตั้งเป้าไหมคะว่าจะต้องทำให้ได้แค่ไหนอย่างไร
ก็ไม่ได้ตั้งเป้า
ค่ะ
ในเรื่องของจำนวน
แต่ตั้งเป้าในเรื่องคุณภาพไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าคืออย่างนี้
อา
งานส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยเป็นไปโดยภาคสมัครใจ
ค่ะ
นะครับ เราไม่ได้บังคับว่าจะยังไง แต่ว่าเราก็จริงๆเราก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องที่ทำนาเนี่ย นะครับ ท่านรวมกันเถอะ
ค่ะ
นะครับ ผลิตรายเดี่ยวเนี่ยยังไงก็ สู้เป็นแบบกลุ่มไม่ได้ ถ้าเราเกิดความเข้มแข็งเนี่ยผลประโยชน์ตามมาอีกเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้สำคัญมากค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เพียงแค่การรวมกลุ่มกันอย่างเดียวแต่เขาบอกว่าการจะปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตที่ดีสิ่งสำคัญก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวนั่นเองอย่างแผนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในปี 2564 เองเรามีแผนงานในด้านนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกรมการข้าว
ค่ะ
คราวนี้ในปี 2564 เนี่ย
64เนี่ยค่ะ
ถามว่า เรามี เตรียมรอไว้ไหมมีแต่ต้องขออุบไว้ก่อนว่ามีนะครับมีหลายสายพันธุ์เลยเชียวละ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เราจะค่อยๆมาแบบแอบถามท่านอธิบดีและให้เล่าสู่กันฟังว่าสายพันธุ์ต่างๆที่ผ่านการรับรองจากกรมการข้าวแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
มีสายพันธุ์อะไรที่น่าสนใจบ้าง
ใช่ครับเพราะว่านี่เราก็เตรียมอันนี้คือส่วนที่เราวิจัยได้เองแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้เราจะแสวงความร่วมมือกับส่วนต่างๆที่มีลักษณะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ไปจับมือกับมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับกับสถาบันที่วิจัยหลายที่นะครับ ก็จะมาคุยกันว่าทำยังไงเราจะผลิตพันธุ์ข้าว
ค่ะ
ได้ดีขึ้น
นะคะเรื่องนี้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้เราจะค่อยๆมาติดตามเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพตรงตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกรและที่สำคัญตรงตามความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าตลาดด้วยท่านพูดมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะทราบไหมคะว่ากรมการข้าวปีนี้เนี่ย15ปีแล้วนะคะที่อยู่เคียงคู่กับพี่น้องชาวนาไทยและปีนี้นะคะ16มีนาคมในวันสถาปนานะคะกรมการข้าวมีกิจกรรมอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
กรมการข้าวตั้งขึ้นมาปี 2549 นะครับปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ 15 ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่16 แล้ว
15 นะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 คราวนี้ก็โดยปกติแล้วทุกปีเนี่ยวันสถาปนากรมเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย นะครับทำทุกเรื่องที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับคนภายในกรม
ค่ะ
แล้วก็บ่งบอกถึงกรมการข้าวจะไปทิศทางไหน แต่ปีนี้ นะครับต้องเรียนให้ทราบว่าสถานการณ์การระบาดของ โควิด
โควิดค่ะ
นะครับโควิดเนี่ยมันก็ทำให้เกิด เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้
ต้องมีเว้นระยะห่างมี New Normal นะคะ
ใช่ครับ ครับปีนี้เราก็จะเชิญผู้บริหารแค่ ไม่ จำนวนไม่มากนัก
ค่ะ
นะครับก็มา ร่วม พิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรอะไรกัน
ค่ะ
ให้เป็นไปตามเหมือนกับเช่นทุกปีแล้วก็มีการ กราบสักการะพระแม่โพธิ์ศพหรืออะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พวกเราทำกันมาแต่งานในเชิงวิชาการเนี่ยปีนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้
ค่ะ
นะครับรวมทั้งผู้ที่เคยมาแสดงความยินดีกับเราปีนี้เราก็ทำให้มีการแสดงความยินดีทางออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ให้มันเข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อภาวะการระบาดของโควิดแต่ก็ งานวันสถาปนากรมการข้าวเนี่ยเราก็ยังมุ่งมั่นในเจตนารมณ์ของเราเช่นเดิมทุกปีนะครับที่จะ
ค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านอธิบดีนะคะได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทั่วประเทศเลยที่รับชมรายการอยู่ในตอนนี้เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผมเรียนอย่างนี้ครับ พี่น้องชาวนาครับทั้งประเทศเนี่ย ผมเข้าใจดีนะครับว่าท่านเป็นบุคคลที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ นะครับไปช่วยเหลือตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผม อยู่กับพี่น้องชาวนามาโดยตลอด นะครับทั้งในส่วนตัวทั้งในหน้าที่การงาน ก็ขอยืนยันอย่างนี้นะครับกรมการข้าว เป็นกรมที่ ตั้งขึ้นมามีเจตนารมณ์ที่จะช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาพี่น้องชาวนา นะครับให้มีความยินดีอยู่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ งานหลักๆที่เราจะต้องทำก็คือ 1 เรื่องพันธุ์ข้าวผมยืนยันว่าเราจะพยายามทำให้เต็มที่ ให้ได้พันธุ์ข้าวที่ดีเป็นไปตามความต้องการของท่าน นะครับอันที่2ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเนี่ย ท่านต้องได้รับเมล็ดพันธุ์ที่ดี จาก กรมการข้าว นะครับแล้วก็สุดท้าย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ถ้าพี่น้องไม่ได้รับประโยชน์โดยตรง นะครับก็จะถือว่าเราก็ล้มเหลวนะครับเราขอยืนยันอย่างนี้ครับ วันนี้องค์กรเรายังเป็นขนาดเล็กอยู่
ค่ะ
นะครับทำงานได้แค่นี้แต่ต่อไปเราจะมุ่งมั่นเต็มที่นะครับเพื่อให้ท่านได้รับประโยชน์สูงสุดจากกรมการข้าวครับ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วอุ่นใจแทนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะท่านจะมีกรมการข้าวเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลคอยช่วยแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพของข้าวให้ออกสู่ตลาดนะคะจนเป็นที่ต้องการได้อย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุกกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาเลย ว่ามีผลกระทบต่อชาวนามากที่สุดคือเมล็ดพันธุ์ ถ้าได้เมล็ดพันธุ์ปลอมของไม่ดีของเก๊ ชาวนาตายเลย ก็คิดว่าถ้าเราตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาตรวจทุกร้านค้าเลย ที่ขายเมล็ดพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ไปจับเขาขอความร่วมมือ ขออย่าเอาของปลอมหรือของไม่ดีมาขาย ในราคาที่ถูกต้อง อันนี้คิดว่าคงจะช่วยกันได้